เอออันเนี้ยครับปูเชมอ่ะแซมชูชา
อันนี้อันเนี้ยตัวจริงๆแบบเราลิงมาหลอกนี่นะ
นะ
ถึงจะเป็นจริงถึงจะว่าจะเป็นลิงกับลิงจักจัก
ไม่ได้ โอ้
รักจริงๆเอ้ย
รักจริง
รักจริง
เหรอ
ๆอันเนี้ย
ๆฮะ
มีอย่างไรอยากจะถามนะ
กี่ถามก็ได้กี่ยังก็ได้ถามมาเนี่ยกูแซมซู่ซ่าเนี่ย
เออจะถามว่าเนี่ยเขาว่าแพะนี่มันที่ดีที่สุดในประเทศเชียงใหม่ล้านนาเขาเนี่ยมันเป็นแพะอะไรอย่างอ๋อ
คำว่าพระเนี่ยมันจะดีหมด
หัว
คำว่าคนใดบดีเพื่อเหมือนบัวเป็นพระ
นั่น
บครบ32กา
อืม
เป็นคนบดีกาเป็นคนชั่วช้าสามานเพื่อเหมือนเป็น
อ๋อ
มันจะดีหมด
เออ
แต่มาอยู่ที่เฮา
ถูก
และมาอยู่ที่ <coughs> เฮานี้นะ
อย่าไปตบแหงกา
ต้มแมงอ่ะต่อ
เออเอ้า
ต้มแมงอ่ะ
ถ้าว่าพระดีเนี่ย
เออ
ถ้ามาแขวนแล้วเฮาบดีอ่ะ
เออ
ไปปล้นไปจี้เปิ้นไปล่วงล้ำขโมยอย่างเปิ้นอ่ะ
เออ
แล้วพระมันจะรักษาเฮาได้ก็ว่าพระ
เออถูก
เออแม่นะ
ไม่หรอก
แต่ยังเขาว่าเนี่ยมีแพะอะไรอย่างก็แพะกิ่งเนาะ แพะสมดำไงแพะตันใจอะไรอย่างวะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่พระก่อนนี่อ่ะแต่ก่อนนี่นะพระ
ยัง เออ
ดีๆมีองค์หนึ่งเป็นพระหลอด
เห็นเลย
เออเอาต่อ
เออ
แล้วเดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้พันหลอดนี่จะดังนะเนาะ
แต่ไปเรียกมันมีอยู่แล้ว
เนี่ยมาเมประเดี๋ยวมันเนี่ยมัน
พันหลอดนะ
มันหลอดไปเหีย
ไปไหนอ่ะเออ
เออนะ
พระหลอดองค์นี้นะแต่ก่อนนะ
เออ
ป่อไปจังซอเนาะ
ครับ
เขาเหมารถไปซอป่ะภาคใต้อ่ะ
เออ
โอ้
ทีนี้ก็เขาเหมารถไปปุ๊บรถทัวร์ชาวป่ายอ่ะ
ครับ
ไปถึงปุ๊บ เอารถไปคว้าหมุนจางอ่ะ
เอา ไงได้น่ะ
25ตายไป28อ่ะ
โอ้
25แต่แล้วมันลูกไหนมาสามอ่ะ
แสดง
โหก็แล้วก็ตายมารู้คนโซเฟอร์มารู้
เออลืมกึดเว้ย
ตายไปแล้วปั๊บ
และ อีป้อมาเป็นอย่างซะยัง
อีป้อบอกเป็นอย่างสักอย่าง
โอ้โอ้มีไหนฮะแพ้รอดฮะมีไหนฮะ
อีป้อบอก ฮะ
เน็ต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 อะไร
ขอ
โอ
นะ
สักหน่อยเด้อ้ นี่อย่างอ่ะ
พอดีป้อ
อืม
คราวนั้นนะเปิ้ลตายไปสาวป่ายนะ
ครับ
เออ
พ่อปัจจายนะ
นี่อย่างอ่ะ
ก็เพราะพระหลอดองค์เนี้ย
โอ้
เนี่ย
ขนาดนั้นเลย
ก็มันหลอดไปลำเดียวกันกี่
เพราะว่าพ่อไม่ได้ไปตัวเขา
โอ้
การอ่ะเว้ย
เกี่ยวแม่อู
เว้ย้
พ่อไม่ได้ไปตัว
เออ
ถ้ามีเหล้าจดเราดิ
พอดี ถ้ามันมีพระรอดก็ตายกะ
เออ
เออ
อ่า
พอเขารถจะออกปุ๊บพ่อมาสร้างกับพระเนาะ
อ่า
โอ้พระกูไหนเนี่ย
เออ
เออ
มาสร้างพ่อพระมีนี่รู้ฟังปิ๊กไปเอาพระที่บ้านเลยลืมอ่ะ
เออ
แล้วเขาออกให้ก่อน
เออ
เออ
ก็เลยไปได้ไปก็เปิ้ล
รถไปคว่ำมันพ่อมาตายอ่ะ ถ้าพ่อมาลืมพระตายอ่ะ
อ่า
เนาะ
เออเดี๋ยวผมมีคำถามเนาะ
อ่า
อันอย่างถามมา
ผมแค่หัวนะกบกับอึ่งนะ อืมมันมีกบอ่ะกระโดดสองเตื้อเออมันป้นถนนเหียเนี่ย แต่ อย่างก็อึ่งมันอึ่งเนาะอึ่งมัน
อึง เออ
เข้าใจละเข้าใจละอู้แค่นี้พ่อเข้าใจละ
แค่ถามกบอ่ะเออ
อ๋อเหรอ
นั่นนะผมแค่หู้อะไรมันจะว่าตายติ๊กๆอ่ะ
อึ่งเนี่ย
เออเออ
มันไปหูจักกับกบ
อืม
สัตว์ประเภทเดียวกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนี่เนาะ
เป็นเพื่อนกัน
เออ
ทีนี้ไปปะกบไปไม่ลาดถนนนู่น
นั่น
เนาะกบอยู่ให้เป็นหมู่อย่าง
แม่นฮะ
เหรอ
แล้วก็อึ่งว่าเอ๊ะ ประเด็นมาอยู่เป็นหมู่ถูกปตายกันกันน่ะตายยัง
เออ
ก็รถเวลาข้ามถนนนะรถวิ่งชนชนสูงมาตายเนาะ
อันนี้เขาค่อยหู้หรอ
แล้ววันนี้ก็ กบหอยเนาะ อ๋อเพื่อนอึ่ง อึ่งนั่นตัวบรรลักลูก
ครับ
ตัวต้องวิทย์กำเก้าสองเก้ากลับไปอยู่กลาง
เออเออเออ
ไปอยู่ที่เส้นขาวกลาง
เออ
ถ้าว่าไปอยู่เส้นขาวกลางถ้ารถผ่านไปแล้วก็วิทย์แถม
สองเตื้อสองเตื้อ
สองเตื้อ
สองเตื้อเนาะ
สองเตื้อ แล้วทีนี้ก็อึ่งเหรออย่างนั้นอ่ะ
เออ
แถมวันก็ใหญ่อันกะ
เออเนี่ยอันเนาะ
ไปมี
เนี่ย
แล้วปัดอะกะ
โอ้ยเยี่ยแล้วอ่ะ
มัน มีกับเนี่ยยังก้มหรือเปล่า
ก็มาปะรถสามล้อ
มันมีรถถัง
เออ
ก็ ลำไยเนี่ยเขาใส่สามเนี่ยดึงออกกู้ต้นกะ
มันก่อนแล้วแต่เฮาเนาะเฮาต้องไปถามเกษตรกรต้นจุย ว่าเนี่ยยายมันจะออกเนี่ยยายมันจะดกเนาะ แล้วก็อย่าว่าเนอะถ้าบ่จ้างนะ มันจะทกตัวเก่านะ
เออ
มันยังไง
ยายป้ออ่ะเอ้า วันนั้นอ่ะ ที่ป้อไปใส่สารน่ะ
เออ
ป้อบอกว่าใส่สารลำไยนะ มันคือว่าต้อง มันจะออกหนอออกจอกว่ะ
เออ
ไอ้ป้อใส่สารลำไยที่ร้อยป้อลืมล้างมืออ่ะ
เป็นไรต่อ
แล้วสุมาลูกหลานเนาะ
เออ
แล้วไอ้ป้อไปเยี่ยว
เออ
เยี่ยว
ไปเยี่ยว
เยี่ยว
ลูกมาพวกเจ้ามันก็ออกมาอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยหัวมันอรู้อ่ะเนาะ
มัน
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลังอ่ะบอกโหมันออกมากี่อันแล้วไปปุ๊กเป็นขั้วน่ะ
มันยังออกแต่ออกมา
เอออันเนี้ยระวังนะระวังไว้ให้ดีนะ
เออ
ก็มีเนาะมันเหลือหั่นแต่อิง
เออ
บอกว่าเอ๊ะมันเหลือนี่น้อยอ่ะ
เออ
ก็ใส่ไว้หลังนี้กะเนาะ ไปถามเมียเขาจื่อจุ่มเนาะ จุ่มนะ
จุ่มจุ่มลึกอ่ะ
อ่าฮะ
จุ่มอย่างจุ่มลึกอ่ะ
จุ่มแจ๊ะ
จุ่มแจ๊ะ
เขาว่าจุ่ม เขาเอาเนี่ยที่มันเหลือนี่น้อยเขาก็เอาไปใส่บ่อละนี่ก่อน เอาใส่กระสอบ
อืม
เอาโจกข้างในหลองเข้า
อืม
ยุงเข้านะ
อืม
พอดีวันฮือไอ้พ่อไปพ่อมาจะเอามาใส่แทนอ่ะ
อืม
ลำไยไปออกคำพวกกระสอบหลองเข้าอ่ะ
โอ้โห
ได้เจ็ดกระสอบอ่ะ
ว่าวันนั้นจ้างผมเพแบกกระสอบ
เออ
นักกว่านักลำไยเนาะ
เออเนี่ยนายพ่อไปจะขี้ลมนะไม่เชื่อว่าถามสมบูรณ์แล้ว
บอกหาบอกโอ้คนเท่านี่ลำบาก
นะ
ไผ่เท่า
ฮะ
ไผ่เท่า
ปูก็กะสมไปก็แกสมบูรณ์
ชอบอ่ะ
ระวังเด้อ
เออ
ยังไงอะเท่าเท่าเท่าเลยนะ
เนี่ย
มันก็จะตีขอบมาเท่าหรือเปล่า
อืม
ห้องคนเท่าห้องหมาดีกว่า
เออมา
นะ
อีกแหมบอกยังเหรออู้เนี่ยเท่าเท่ากันเนาะ
เออเออเอออ่ะ